วันนี้วันเกิดของฉันแล้วเพื่อนๆ ใครมีของขวัญให้ฉันบ้าง
ฉันมีแครอทหวานหวานมาฝากนะ
ฉันมีกระดูกใหญ่ ๆ เลย
ขอบคุณทุกคนนะ แต่ฉันอยากได้ของขวัญพิเศษมากกว่า แม่ครับ ผมอยากได้ลูกอมรสสตรอเบอรี่
ลูกมีเงินเก็บในกระปุกไหม
น่าจะหมดแล้วครับ
ถ้าอยากได้อะไรต้องขยันออมเงินนะลูก
เฮ้ย เงินของผมหายไปไหนหมดเนี่ย
เจ้าทำเงินของเจ้าหายไปเองต่างหาก เพราะเจ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
เพื่อนๆครับ ผมจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้ว
ดีมากเลย
ดีมากเลย
เราจะช่วยกันออมเงินซื้อของเล่นใหม่ให้เธอ
เราจะช่วยกันออมเงินซื้อของเล่นใหม่ให้เธอ
แม่ครับ ผมมีเงินเก็บพอซื้อลูกอมรสสตรอเบอรี่แล้วครับ
เก่งมากลูกที่อดทน
ในที่สุด ฉันเก็บเงินได้มากพอที่จะซื้อขนมที่อยากได้ และยังมีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วย
เก่งมาก เก่งมาก